อยู่เงียบๆ ให้คนประเมินเราต่ำ แล้วคุณจะชนะ ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียง การเงียบคืออำนาจ ในยุคที่ใครๆ ก็พยายามแสดงศักยภาพให้โลกรู้ คนที่รู้ทันเกมมักเลือกเงียบ ไม่ใช่เพราะไม่มีอะไรจะพูด แต่เพราะเขาเลือกที่จะไม่พูดตอนนี้ ทำไมความเงียบจึงทรงพลัง เพราะความเงียบคือเครื่องมือของคนที่ควบคุมเกม ในความเงียบมีพลังของการสังเกต รู้ทัน และวางแผน และในความเงียบ คนอื่นจะเผลอประเมินคุณต่ำ ซึ่งนั่นคือจุดที่คุณได้เปรียบที่สุด 1. เงียบเพื่อฟัง ไม่ใช่เพื่อซ่อน คนทั่วไปพูดมากเพราะอยากเป็นศูนย์กลาง แต่คนฉลาดจะเลือกฟัง เพราะการฟังคือการเก็บข้อมูล เมื่อคุณพูดน้อยลง คุณจะเห็นนิสัย ความคิด ความรู้สึก และความประมาทของคนรอบตัว คนที่เงียบฟังได้มากกว่า และเข้าใจเกมได้ลึกกว่า ตัวอย่าง เวลาอยู่ในห้องประชุม ถ้าคุณฟังมากกว่าพูด คุณจะเห็นว่าใครมีวาระซ่อนเร้น ใครกำลังกลัว ใครมั่นใจเกินเหตุ คุณได้เปรียบโดยที่ไม่ต้องเปิดไพ่ตัวเองเลย 2. เงียบเพื่อซ่อนของจริง การพูดมากอาจเปิดเผยสิ่งที่ไม่ควรเปิดเผย คนฉลาดจะไม่เปิดจุดแข็งหรือแผนการของตัวเองให้ใครรู้ ความเงียบทำให้คนอื่นประเมินคุณต่ำกว่าเป็นจริง และในวันหนึ่ง คุณจะเปิดไพ่ได้อย่างสง่างาม ตัวอย่าง นักมวยที่ไม่อวด ไม่พูดเยอะ ไม่โพสต์ในโซเชียล แต่ซ้อมหนักทุกวัน จะทำให้คู่ต่อสู้ประมาท และนั่นคือช่วงที่น็อกเอาท์เกิดขึ้น 3. เงียบเพื่อไม่ต้องตอบโต้สิ่งไร้สาระ โลกเต็มไปด้วยเสียงรบกวน คนพูดเยอะเพื่อเอาชนะกัน แต่คนที่เลือกเงียบคือคนที่เลือกไม่ร่วมวง เขารู้ว่าอารมณ์มีราคาแพง และเวลามีค่ากว่าการเถียง ตัวอย่าง ในโซเชียลมีเดีย ถ้าใครด่าคุณแรง แล้วคุณนิ่ง ไม่ตอบ ไม่โต้ คนดูจะเคารพคุณมากกว่าคนที่โวยวาย 4. เงียบเพื่อเติบโตโดยไม่มีใครขัด คนที่เปิดเผยเป้าหมายบ่อยๆ จะถูกขัดขา ความเงียบช่วยให้คุณเติบโตในเงามืด ไม่เป็นเป้า พอสำเร็จแล้วค่อยเผยตัว นั่นคือจังหวะที่โลกต้องยอมรับ ตัวอย่าง นักลงทุนที่ไม่อวดใครว่าเขาทำอะไรบ้าง แต่วันหนึ่งมูลค่าพอร์ตโตจนทุกคนต้องหันมองโดยไม่ต้องพูดอะไรเลย 5. เงียบเพื่อให้คนอื่นชมโง่แทน ยิ่งคุณพูดน้อย คนอื่นยิ่งพูดมาก และเมื่อเขาพูดมาก เขาจะเผยจุดอ่อนเอง คนฉลาดจึงไม่เร่งรีบพูด เพราะรู้ว่าใครพูดก่อน แพ้ก่อน ตัวอย่าง การเจรจาธุรกิจ คนที่รีบร้อนพูดมักเสียเปรียบ แต่คนที่ฟังเงียบๆ กลับได้ข้อมูลทั้งสองฝั่งโดยไม่ต้องเปิดไพ่ 6. เงียบเพื่อฝึกความนิ่งในใจ การเงียบไม่ใช่แค่การไม่พูด แต่คือการไม่วอกแวกในใจ คนที่เงียบจริงจะเริ่มเห็นความคิดตัวเองชัดเจนขึ้น และนั่นคือจุดเริ่มของการควบคุมตัวเองขั้นสูง ตัวอย่าง เมื่อคุณฝึกนั่งเงียบ 10 นาทีทุกเช้า ความคิดจะชัด สติจะมา และการตัดสินใจจะเฉียบขึ้น
7. เงียบเพื่อให้การพูดมีน้ำหนัก คนที่พูดบ่อยคำพูดจะไร้พลัง แต่คนที่พูดน้อยคำพูดจะกลายเป็นสิ่งที่ทุกคนตั้งใจฟัง เพราะเขาไม่ได้พูดพร่ำเพรื่อ แต่พูดเท่าที่จำเป็น ตัวอย่าง ถ้าเจ้านายเงียบทั้งปี แต่วันหนึ่งเรียกคุณไปคุย คุณจะฟังทุกคำอย่างตั้งใจ เพราะรู้ว่ามีความหมาย 8. เงียบเพื่อสร้างเสน่ห์ลึกลับ คนที่เงียบมักน่าค้นหา ความไม่เปิดเผยทั้งหมดทำให้คนอยากรู้จักมากขึ้น ยิ่งคุณนิ่ง ยิ่งมีเสน่ห์แบบไม่ต้องพยายาม ตัวอย่าง คนในวงสนทนาที่ไม่พูด แต่ยิ้มนิดๆ มองอย่างเข้าใจ จะดึงดูดสายตามากกว่าคนที่คุยทั้งคืน 9. เงียบเพื่อประเมินศัตรูได้ก่อน ในโลกธุรกิจ การเงียบคือการเก็บความได้เปรียบ คุณจะเห็นว่าใครคือพวก ใครคือศัตรู โดยที่เขาไม่รู้ตัวว่าคุณกำลังจับตาอยู่ ตัวอย่าง ในบริษัท การเงียบสังเกตพฤติกรรมคน จะทำให้คุณรู้ว่า ใครจริงใจ ใครแกล้งยิ้ม และใครแอบแทงข้างหลัง 10. เงียบเพื่อให้ผลลัพธ์พูดแทน คนที่ยิ่งประสบความสำเร็จจะยิ่งพูดน้อย เพราะเขารู้ว่าผลลัพธ์คือเสียงที่ดังที่สุด ถ้าคุณต้องพูดเพื่อให้คนเชื่อ แสดงว่ายังไม่มีอะไรให้เขาเชื่อจริงๆ ตัวอย่าง คนที่เปลี่ยนชีวิตตัวเองจากศูนย์ โดยไม่พูดว่าเขาจะทำอะไร แต่สุดท้ายประสบความสำเร็จ เงียบๆแบบสง่างาม จะถูกยกย่องมากกว่าคนที่โม้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม สรุป อยู่เงียบๆให้คนประเมินเราต่ำ แล้วคุณจะชนะ ไม่ใช่แค่กลยุทธ์ แต่คือวิธีใช้ชีวิต ในโลกที่คนอยากโดดเด่นเร็ว คุณแค่ต้องนิ่งกว่า ยาวกว่า และลึกกว่า ในขณะที่เขาแข่งกันพูด คุณแค่ต้องเตรียมตัวเงียบๆให้พร้อมยิง แล้ววันหนึ่ง โลกจะหยุดฟังเมื่อคุณเงียบจนเกินจะมองข้าม